Hello 你好 안녕하세요 สวัสดีจ้า วันนี้เรามาเล่นของเล่นกันดีกว่า นี่ตัวแรกเลย dog สุนัข ไปเลย เจ้าสุนัขของเรา อ่า นี่ก็ dog สุนัขเหมือนกัน สุนัขสีชมพู วิ่งตามไปเลย แล้วยังมีไดโนเสาร์ นี่ cow แม่วัว Horse ม้า อ้าวอ้าวอย่าไปชนไดโนเสาร์สิ ไดโนเสาร์จะล้มแล้ว ไดโนเสาร์อีกตัว ไดโนเสาร์ โอ้ ไดโนเสาร์ตัวนี้ช้ามาก หมดแรงแล้ว โอ้ ไดโนเสาร์สีส้มไปวิ่งเล่นเลยดีกว่า โอ้โห โอ้ยชนกันแล้ว ชนกันแล้ว อ้ายล้มเลย โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย